สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ มาเจอกันกับคลิปวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็นหน้าตาหนังสือแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้นำขึ้นมานะคะ ให้กดหยุดสต็อปเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ไปนำหนังสือขึ้นมา พร้อมกับเปิดหน้าที่ บทที่ 4 นะคะ หน้าที่ 44 นะคะ หน้านี้นะคะคุณครูให้นักเรียนเขียนบอกวิธีอนุรักษ์ต้นไม้ตามความคิดของนักเรียนมาทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะอ่ะเขียนข้อที่ 1 ไว้เลย ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นักเรียนจะมีวิธีการอนุรักษ์ต้นไม้ นักเรียนคิดว่าวิธีไหนเป็นการอนุรักษ์ต้นไม้ที่ดีคะมีบางคนบอกครูว่าไม่ตัดไม้ มีพายกระซิบบอกครูว่าไม่ตัดไม้ ทำลายป่า ถูกไหมคะ ได้นะ ไม่ตัดไม้ก็เป็นวิธีการอนุรักษ์ต้นไม้อย่างหนึ่งเลยนะคะอ่ะมาดูข้อที่ 2 อะไรคะ ไหนมีใครจะมากระซิบคุณครูไหมมีไหมอะไรคะเราจะอนุรักษ์ต้นไม้ได้ยังไงคะปลูกมีคนบอกครูว่าปลูก ต้นไม้ ทดแทน ใช่ไหมคะปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะ ปีละกี่ต้นดี นักเรียนคิดว่าปีละกี่ต้นดี เราทำร้ายต้นไม้ปีละกี่ต้น แล้วเราจะปลูกทดแทนปีละกี่ต้นดีคะ ปีละสัก10ต้นเนาะต่อคนนะคะ คนหนึ่งต้องปลูกสัก10ต้น นักเรียนได้ปลูกยังปีนี้ มกราคมกุมภามีนาปลูกหรือยังคะ ไปหาปลูกนะ บอกคุณพ่อคุณแม่นะ จะได้ช่วยลดโลกร้อนนะคะ แล้วอ้าววิธีอนุรักษ์ต้นไม้ข้อที่ 3 นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ คุณครูให้นักเรียนคิดเองดีกว่าคุณครูเฉลยมาตั้ง2ข้อแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนคิดเองข้อ 3 กับข้อ4นะคะ เรียนคิดเองนะ ต่อมาหน้าที่ 45 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนบรรยายภาพ มีภาพให้อยู่2ภาพ มีภาพข้างบนกับภาพข้างล่าง ให้เขียนบรรยายพร้อมกับตามความคิดจินตนาการพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม รูปแรกถ้าเราระบายสีเสร็จ นักเรียนคิดว่าป่าไม้เป็นยังไงคะ นักเรียนคิดว่าป่าไม้เป็นไงคะ แบตปากกาครูหมดแล้ว ถ้านักเรียนระบายสีเสร็จ ป่าไม้จะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ มีสัตว์อาศัยอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็แต่งเรื่องตามจินตนาการว่า ยังไงคะ หากมีต้นไม้ สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ก็จะได้อาศัยพักพิง สัตว์ป่าน้อยใหญ่ นก กระต่ายหอยทาก เสือ ช้างม้า วัว ก็ได้อาศัยเป็นร่มเงา มีต้นไม้ที่ไหน มีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่น ใช่ไหมคะ นี่เป็นความคิดตามจินตนาการของคุณครูหมิวนะคะอ่ะส่วนมาดูภาพที่2เห็นเขามีให้แค่3บรรทัดเอง นักเรียนเขียนได้เลยตามจินตนาการของตัวเองเขียนให้ถูกนะคำไหนเขียนไม่ถูกไป search ดูใน Google นะคะ เอ้าทำไมเหลือแต่ตออ่ะ สัตว์ป่าก็ไม่มีอาศัยอยู่เลย เพราะว่าไม่มีร่มเงาให้เขานะคะ นักเรียนจะแต่งเรื่องว่าไง หากในโลกใบนี้ ไม่มีต้นไม้ ไม่มีร่มเงา ให้สัตว์อื่นสิ่งมีชีวิตอื่นได้อาศัยพักพิง โลกของเราก็จะไม่น่าอยู่ และจะมีภัยพิบัติตามมา ผลเกิดจากการที่มนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า เบียดบังธรรมชาติ ใช่ไหมคะอ๋อเห็นไหมเหลือแต่ตอเลย ไม่มีความเจริญ ไม่มีอะไรนะความสมบูรณ์นกก็ไม่มาบินเกาะ สัตว์ก็ไม่มาอาศัยอยู่อ้าวเราอยากไปอยู่ใต้ร่มไม้หรือว่าอยากไปอยู่กับตอไม้คะครูถามนักเรียนใครๆก็อยากไปอยู่กับใต้ต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้คายก๊าซออกซิเจนมา มนุษย์เราต้องการก๊าซออกซิเจนในการหายใจ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ ใช่ไหมคะใครจะไปอยู่กับตอไม้ล่ะ แดดจ้าลงมา เราก็ร้อนใช่ไหมคะ ถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ เราก็รู้สึกเย็นมีลมพัดตลอด มีสัตว์ส่งเสียงร้องไพเราะเสนาะหูใช่ไหมคะ บางคนนะไปไร่ไปนากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปไร่ไปนากับคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นต้นไม้ ก็ไปนอนแอบนอน โอ้โห ไม่ใช่แอบนอนอย่างเดียวนะ มีนกมากล่อมให้นอนด้วย เสียงร้องละเจ้าละเจ้าใช่ไหมคะ เคยไปไหม เคยไปไร่ไปนาไหมคะ เคยเนาะ ไปนอนใต้ร่มไม้สวย เย็นสบายนะคะ มีแต่สีเขียวสวยสบายตามากเลยอ่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะ สอนนักเรียน ถ้านักเรียนเปิดหนังสืออยู่นะคะ หนังสือเรียนนะไม่ใช่แบบฝึกเล่มนี้นะ ให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่ 49 นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของพยางค์ อ่ะ นี่อ่านว่าส่วนประกอบของพยางค์ นักเรียนรู้ดีอยู่แล้วว่าพยางค์อ่ะคืออะไร คือเสียงที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้ง เช่นชื่อของเราเนี่ย ชื่อของคุณครูเนี่ยวนิดา เป็นหนึ่งคำนะคะ เปล่งออกมามี3คำที่เปล่ง มีคำว่าวะ มีคำว่านิ มีคำว่าดา ดังนั้นคำว่าวนิดาที่เปล่งออกมามีทั้งหมด3พยางค์ด้วยกัน แต่เราไม่ได้จะเรียนแค่เรื่องของนับจำนวนพยางค์ เราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของพยางค์นะคะ ส่วนประกอบของพยางค์นักเรียนดูพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่ามีอยู่3ลักษณะ จำไม่ขึ้นใจนะ มี3ลักษณะก็คือ 1 ประสม3ส่วน ประสม3ส่วนคืออะไร อ่ะ มาดูกัน ประสม3ส่วนคืออะไร ผสม3ส่วนก็คือประกอบด้วยพยัญชนะ ประกอบด้วยสระ พยัญชนะก็มี 44 ตัวนะคะในภาษาไทย แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ก็คือให้นับนิ้วนะคะ5 นิ้วเรา อ่ะ นะคะ เช่นคำว่า หมา เช่น อ่ะ หมามีพยัญชนะคืออะไรคะ พยัญชนะคือ หอนำมอ ใช่ไหมคะ อ่ะ สระคือสระอะไรคะ ที่ออกเสียงหมานี่นะคะ สระอะไรคะ นักเรียนมองเห็นสระหอมออา หมา สระอา ใช่ไหมคะ เสียงวรรณยุกต์ของหมาคืออะไร นับนิ้วค่ะ ยกขึ้นมา5นิ้ว เริ่มตั้งแต่นิ้วโป้งนะคะ มาหมามาม้าหมา เสียงอะไรคะ สามัญเอกโทตรีหรือจัตวา เสียงวรรณยุกต์ของเขาคือเสียงจัตวา นี่ แสดงว่าคำว่าหมาเป็นคำประสม3ส่วน มีพยัญชนะ มีสระ แล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์ เข้าใจไหมคะ ปลา ก็เหมือนกัน ปลาเอามาดูปลา มาดูปลานะคะ ปลา พยัญชนะ ปอนำรอ สระ อาเหมือนกัน เสียงวรรณยุกต์ยกมือมา5นิ้ว ปลา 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 เสียงสามัญ ใช่ไหมคะ เสียงสามัญ หมูยกตัวอย่างอีกสักหมู พยัญชนะ หอนำหมอ สระ อู เสียงวรรณยุกต์หมูหมูมูมูหมู จัตวา นี่ คำพวกนี้นะคะที่เราได้เริ่มเขียนอาจจะมีคำอื่นอีกชื่อเราก็เป็นได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคำที่ประสม3ส่วน 3ส่วนหมายความว่ามีทั้งพยัญชนะ มีทั้งสระ มีทั้งเสียงวรรณยุกต์นะคะเขาเลยเรียกว่า ประสม3ส่วน ต่อมาเป็นประสม4ส่วน นะคะ นักเรียนจำถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนกดเสียงคุณครูหยุด เพื่อที่จะทำความเข้าใจ แล้วถ้าไม่เข้าใจจริงๆให้ ย้อนกลับมาฟังใหม่ นักเรียนจะได้ทำได้ประสม3ส่วนคืออะไรประสม4ส่วนคืออะไรนะคะมีประสม5ส่วนด้วย3ลักษณะของเขาก็คือมีประสม3ส่วนประสม4ส่วนประสม5ส่วน ต่อไปคุณครูจะสอนประสม4ส่วนขออนุญาตลบนะคะแต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็ยังอยู่ในคลิปเหมือนเดิมนะคะนักเรียนก็ย้อนกลับมาดูนะคะย้อนกลับมาดูได้นะคะ ต่อมา ประสม2ประสม4ส่วนมีอะไรบ้างคะครู ประสม4ส่วนมี2ลักษณะนะคะมีทั้งที่เป็นแบบ พยัญชนะ สระ4ส่วนแล้วนะ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกด คุณครูเขียนไม่พอนะคะ ยกตัวอย่าง เช่นคำว่า ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ชื่อคุณครูเลย หมิว อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อ่ะ มาแยกพยัญชนะกัน พยัญชนะหอนำมอ ใช่ไหมคะ มาคู่กันนะ สระอะไรคะ สระอิ วรรณยุกต์อะไร มิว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 หมิว จัตตวา ตัวสะกดที่มองเห็นคือวอแหวน นี่ เห็นไหม ประสมสี่ส่วนจะแยกมีพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกด อ่ะ อีกสักอย่างหนึ่ง อีกสักคำหนึ่ง คำว่าอะไรดีคะ คำว่า เขียน นักเรียนเขียนทุกวันเลยการบ้าน เขียนนะคะ พยัญชนะคืออะไรคะ ขอไข่แน่นอน ขอเอีย สระเอีย ใช่ไหมคะ เสียงคือเสียงอะไรคะ เคียน เขียน เคียน เคียน เขียน จัตวา นิ้วก้อยนะคะ ตัวสะกดของเขาก็คือ นอหนู แม่กนนั่นเอง เห็นไหม แสดงว่าคำว่าหมิว คำว่าเขียน เป็นส่วนประกอบของพยางค์ มีผสม 4 ส่วนนะคะ ส่วนผสม 3 ส่วนยกตัวอย่างไปแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าผสม 4 ส่วนน่ะมี 2 แบบนะคะ มีที่เป็นแบบพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกด และอีกแบบหนึ่งก็คือมีพยัญชนะ อันนี้แบบที่ 1 อันนี้แบบที่ 2 นะคะ มีสระ มีวรรณยุกต์ มีการัน ตัวการันนะลูก มีตัวการันนะคะ อ่ะ มายกตัวอย่างกัน อะไรที่เป็น 4 ส่วนเหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่อันนี้เป็นตัวสะกด แต่อันนี้เป็นตัวการัน แบบที่ 1 กับแบบที่ 2 นะคะ มีอะไรคะ คำไหนดีคะ โพ คุณครูอยากรู้คำว่าโพเนี่ย เป็นคำสี่ส่วนจริงไหม ครูจะมาแยก มีพยัญชนะพอพาน มีสระโอ นะคะ มีวรรณยุกต์คือทอธงสระอิกลันใช่ไหมคะ เออ โอ้ มีตัวการันอ้าววรรณยุกต์คุณครูใส่ช่องผิดนะคะ คุณครูใส่ช่องผิดขอโทษด้วยนะคะ ตัวการันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนวรรณยุกต์โพโผโพโพโผสามัญนะเห็นไหมพอดีเป๊ะเลยแสดงว่าโพเป็นคำผสมสี่ส่วนในรูปแบบที่2นะคะอ่ะเช่นอะไรอีกเคราะห์อาแชร์ก็ได้แชร์แชร์ที่มีการันเนาะพยัญชนะคือชอช้างสระแอวรรณยุกต์แชแฉแช่แช่แฉสามัญตัวการันอะไรการันคะรอเรือการันนี่จบหมดเลยแสดงว่าแชร์เป็นคำผสมสี่ส่วนในแบบที่2ที่มีตัวการันนะคะผสม3ส่วนมีแค่พยัญชนะสระเสียงวรรณยุกต์ถ้าผสม4ส่วนมีแบบที่1คือพยัญชนะสระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวสะกดถ้าแบบที่2มีพยัญชนะสระวรรณยุกต์และก็ตัวการันอ่ะต่อมามาดูประสมแบบ5ส่วนเป็นยังไงเนาะ5ส่วนเนี่ย5ส่วนโอ้5ส่วนเลยเหรอ3นะคะ3ประสม5ส่วนอ่ะมีอะไรบ้างคะมีผสม5ประสม5ส่วนนะคะก็จะมีพยัญชนะมีสระมีวรรณยุกต์มีอะไรอีกตัวสะกดแล้วก็การันคือทุกอย่างเอามารวมกันหมดเลยนะคะเป็นประสม5ส่วนอ่ะมาดูเช่นคำว่าแพทย์แพทย์ก็คือคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะมาดูพยัญชนะก็คือพอพานสระคือสระแอครับครูถูกต้องค่ะวรรณยุกต์มีไหมแพทย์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 อยู่ตรงไหนคะ แพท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 อยู่ตรงนิ้วกลาง นิ้วกลางเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรสามัญเอกโท เสียงโท นะคะ เป็นข้อถามหาเสียงวรรณยุกต์นะ เสียงวรรณยุกต์คือเรานับนิ้ว แต่ถ้าเขาถามรูปวรรณยุกต์คือไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูปอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ สะกดด้วยทอทหาร มีตัวการันคือยอยักษ์การัน แสดงว่าคำว่าแพทย์เป็นคำที่ประสมแบบ 5 ส่วน นะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับมาดูนาทีที่เท่าไหร่ของตรงนี้นะคะ ประมาณนาทีที่10ไหมนะคะ ใช่ไหม นาทีที่19นะคะ ตรงนี้นาทีที่19อ่ะแล้วคุณครูให้นักเรียน เปิดหน้าถัดมานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ประสม 3 ส่วน 4 ส่วน 4 ส่วนพิเศษ 4 ส่วนพิเศษที่คุณครูบอกไปเนี่ยก็คือมีตัวการันนะคะ ถ้า 4 ส่วนธรรมดาเนี่ยก็คือมีแค่ตัวสะกดนะคะ 4 ส่วนธรรมดาเนี่ยหมายเลข1ที่ครูสอนเมื่อกี้4ส่วนพิเศษคือหมายเลข2นะคะ แล้วก็คำผสม 5 ส่วนให้นักเรียนหามานะคะ หัวข้อละ 2 คำ เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างไปก็ข้อละ2คำแล้วนะจำได้ไหมมีอะไรนะคะ นี่ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่1เห็นไหมเขาจะมีเว้นวรรคอยู่อันนี้เป็นข้อที่2ข้อที่1ข้อที่2นะคะ อ่ะแล้วก็ด้านล่างให้นักเรียนแยกนะคะ แยกส่วนประกอบของคำนะคะ ลงในประโยคเช่นคำว่าแกล้ง พยัญชนะต้นมาควบกันนะคะกรอ สระอะไรคะสระแอค่ะครู ตัวสะกดงองูแม่กงค่ะคุณครูค่ะวรรณยุกต์อะไรคะแกลงแกลงแกล้งแกล้งแกลงอ๋อครูขาวรรณยุกต์คือแกลงแกลงแกล้งวรรณยุกต์โทค่ะคุณครู มีตัวการันไหมคะไม่มี ทำได้ไหมคะทำได้นะคะจบที่หน้าที่46นะคะสำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิชาถัดไปสวัสดีค่ะ